ใครเห็น Google มั่งเอ่ย Google อยู่ในนา งอนงอน ให้มันงอนไป ขี้งอนหมาอะไรก็ไม่รู้ ขี้งอนขี้อิจฉา ปล่อย ไปเที่ยวดีกว่า ที่วัดมีเพลงด้วย เขาแห่นาคแล้วเหรอ หน้ามัน โอ้ไปถ่ายไม่ได้หรอก จะไปถ่ายคลิปไปถ่ายไม่ได้หรอก งานใครอ่ะ น่าจะมัน ไปดูก่อน เห็นไหม ได้ยินไหม สงสัยเขาวนรอบโบสถ์แล้วนะ ไม่รู้ว่างานใครนะคะ นุ่งเกงขาสั้นมาด้วยว้า เสียดายจังนุ่งเกงขาสั้นมา โอ้โห ขาขึ้นนวล กระถินแก่หมดละ โอ้ เต้นกันมันเลย เต้นกันมันเลย วนรอบโบสถ์เหรอ น่าหนุก หืม เขาเต้นกันที่ไหนอะ ป๊อด โอ้มันเลย อ่าไอ้นุ่งกางเกงขาสั้นมาไม่ได้ โคตรมันเลย เขาเต้นข้างนอกเหรอ อ๋อเขาเต้นรอบนอกไม่ได้ขึ้นบนเวทีไม่ได้ขึ้นไอ้นี่ ไม่ได้ขึ้นโบสถ์ ไม่ได้ขึ้นโบสถ์ มาดูน้ำไหล โอ้ยน่าหนุกอ่ะ เสียดายนุ่งเกงขาสั้นมามันจะไม่เรียบร้อยนะคะงานบวช ดนตรีมัน ไปอ่ะ อา อามา เต้นรอบนอก โอ้น้ำมันเว้ย เต้นรอบนอก โอ้คนเยอะอยู่ โอ้คนเเยอะอยู่ พอไหม เต้นกันมันเลย ขาแตก
วันนี้ครับคนที่มางานบวชของพ่อนาคดิวนะฮะ อะไรฮะ สังเกตดูเป้ากางเกงให้ดีครับผม ว่าท่านลืมรูดซิปหรือเปล่านะฮะ หมายถึงรูดลงนะไม่ใช่รูด
เพียบเลย
รูดซิปกันหน่อยนะ ขอดูท่าด้วยขอดูท่าด้วยนะฮะ One two three four
มันเลย
ช้าช้าช้า
ได้ยัง
ยังไงหนูว่าอะไร เออ ไปเปลี่ยนวัดเปลี่ยนโรงเรียน
ค่ะเดี๋ยวปุ๊กขอจบคลิปก่อนนะคะ